พี่น้อง
โอ้ จะได้จะได้
เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับแม่กลองการ์เด้นรีสอร์ท บรรยากาศทางเข้าข้างในนะครับ ไม่มีลานจอดรถตรงนี้ นี่เป็นบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศของรีสอร์ทติดคลองครับ รีสอร์ทที่น่าอยู่มากครับ บรรยากาศร่มรื่นดี โอ้ตอนนี้ตกมาปล่อยๆนะครับ มีกิจกรรมอย่างหนึ่งครับที่เราจะทำกันในช่วงของวันนี้ ตกกุ้งครับนี่ แม่กลองการ์เด้นครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ เอ่อ เราชมกันนะครับว่าตกกุ้งครับวันนี้เดี๋ยวจะมาทำกิจกรรมตกกุ้งกัน ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวป้าเพื่อนๆครับขึ้นมาชมบรรยากาศของห้องพักนะครับ ห้องนี้ห้องใหญ่หน่อยนะครับ มาดูบรรยากาศห้องน้ำกันนะครับ อ่านี่ก็เป็นส่วนห้องอาบน้ำ ที่ว่าใช้ได้นะครับ มาพร้อม ตกกุ้งกันนะ
ตัดเป็นชิ้น เล็กๆพอคำ ไม่ใช่คำเรานะครับคำของกุ้ง
ใหญ่ไปป่ะเนี่ย
ไม่ใหญ่นะนิดเดียวเองนี่ดูดิ
อันนี้อ่ะ
นี่เท่านี้ พอคำ พอละ หัวเชื้อ สี่สิบบาท จะล้ำล้ำ กระตุ้นความอยาก
พอกะพอกะ
โอ้ no
หัวใจไก่ครับ ลองดู ว่าจะ work ไหม จะมูหรือจ้า
มาตั้งนานแล้ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรครับเนี่ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
กินได้ปะครับเนี่ย
เออปลาแปลกๆครับ
กระชังเอามาแล้วว่ะ บน
เอากระชังมาไหม ตรงไหนเอ่ย
เหมือนปิรันย่าเลยครับพี่น้อง
มันไม่มี
อ๋อนี่ ไม่ได้ไม่อยู่ด้วยโอ้เสียดายเลยปรากฏชัดๆเลย
โอ้
เอ้ยไม่หรอก เสียดายครับพลาดครับ เมื่อกี้
โอ้ ปรากฏ
ย้ำได้ครับ ฮ่าฮ่าตัวที่สองเรามาแล้ว
ไหนครับตรงไหน
โอ้ใหญ่โคตร มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้
มาครับอีกตัวนึงโอ้ไม่ทันเมื่อกี้ถ่ายประทันครับ ดึงแบบอย่างแรงเลยครับ ครับ ครับ ได้เวลาแล้วครับ ปรากฏครับเดี๋ยวมาต้มครับเนี่ยชำแรกก่อน ครัวฮิมโต้งครับสำหรับทริปนี้ครับ บรรยากาศการตกปลาครับตกปลา อันนี้ปลาก็อย่างนี้นะ
ปลาอีแป้ง
อีแป้นครับนี่ปลาอีแป้น
ทอด
เขาว่าล้ำเลยว่ะเนี่ยทอดเหรอ
อันนี้ทอดเหรอ ลองทอดเหรอ
ทอดหรือต้ม
ก็เห็นบ้างล่ะ
ไม่รู้ว่าจะต้มแล้วเนี่ยแล้วกับปลากดครับ ประมาณห้าตัว น้ำเดือดแล้วนะครับ <coughs> ใส่ปลาเลยครับ ประมาณสิบนาทีครับต้มปลา ใส่ไปแล้วไม่ต้องคนนะ อืมนี่แหละครับ เรียบร้อยครับต้มปลาครับ ปลากดอำพวา สุดยอด อ่า สุดยอดครับ ปลาสดสด กินจุกมง
จุกงง
ที่ตัวน้ำมันนะ
ห้าตัว
มด มีขยะ
โอ้สดน้ำแข็งต้มปลานอน
ปลาสดๆอร่อย
อ่า
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอส่งไปให้นพพรดู
มา
หมดแล้วเด้อ
อ่า ขอลองปลานี่กันเถอะเดี๋ยวก่อน แต่งก็
ปลาอีแป้น
ปลาอีแป้น
โอ้ เขาบอกว่ากินได้
ปลาอีแป้น
ลองดู
โอ้เนื้อมันน่าจะนี่นะ
น่าจะเหมือนปลานิลวะอ่ะ
อืม
ก่อน มันมีเกล็ดไหม
มี
เหรอ
คอนแล้วเกล็ดละเอียดมาก
คล้ายๆคล้ายๆกับนั่นเหรอ
อืมเหมือนเหมือนปลาคล้ายๆปลาทะเลอ่ะ
อืม เดี๋ยวร้อนมันมันจะลวกปาก
เป่ากะ
ปลาแต่ว่าเนื้อมันคล้ายๆกันเลยนะกับปลากดอะจริงๆเนื้อมันอร่อยกว่า
นี่ครับปลาอีแป้นครับ
เนื้ออร่อยนะเกลียดก็
เพราะนั้น
กินปลาดีกว่า เนาะ
อ่า สดน้ำ อร่อย เดี๋ยวขอกินข้าวนะครับ นะ